สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่ง น้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งได้รับคำชมอีกแล้วนะครับ จากศิลปินผู้มากประสบการณ์ทายาทราชินีลูกทุ่ง แม่พุ่มพวงดวงจันทร์คุณจันจวงดวงจันทร์ได้มีออกมาโพสต์ชมน้องลีโออธิปเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ประมาณว่าอายุเพียงเท่านี้น้องร้องเพลงได้เพราะยอดเยี่ยมมาก มีข้อความดังนี้ลีโออธิปหรือลีโอไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคแชมป์200 สมัย อายุน้อยแต่คุณภาพไม่น้อย ร้องเพลงเพราะพร้อมยกนิ้วโป้งมาให้ด้วยนะครับแฮชแท็กเพชรตัดเพชร3สีซีซั่น2 Workpoint 23 นี่แหละครับอย่างที่หลายๆท่านบอกเพชรก็คือเพชรเมื่อใครได้จับหรือสัมผัสก็จะร้องว้าวเสมอ เดินหน้าก้าวสู่บันไดแห่งดวงดาวต่อไปนะครับหนุ่มน้อยเสียงหวานลีโออธิปสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนจันจวงดวงจันทร์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ